เทรนพอร์ต ไม่ใช่ดิอะไรนะรอฟอทอ
ฮะ รอ
ไปแล้วไปหาไอ้ฟิล์มแล้วเห็นบ้างวะ
เออเออไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
โอเคโอเค
มันไม่มาหรอ
บ้า ไอ้แม็กมันต้องกลับกับมันนะ
ยัง เดี๋ยวก็มา
แต่กูเมื่อยจริงนะเนี่ยกล้ามขึ้นเลย
ก็รีมันแหละ เปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้างเหรอ ไข่ แบตยังไม่ลดเลยขอสักขีดหนึ่งแล้วกัน
กินหนึ่งแล้วไปคืน
กล้องมีตั้งสามตัว แบตก็มีตั้งสี่ห้าอัน กูจะกลัวอะไร
Hello.
ว่าเราควรหยุดกินไข่ปิ้งก่อน
เราหาที่นั่งนะ
ตรงโน้นนะมี หาทางออกดิ เอาอะไรลูก เราถ่ายมาเก้านาทีนะครับแบตก็ยังไม่ลดเลย นี่เป็นการเทสกล้องที่โหดที่สุด นอนไหมมันมืด
ฮะ
เผื่อจะได้อมจู
ผมอยู่อะไร
อุ้ยกระทงเต็มเลยมลพิษมลพิษ Are you seeing that? This is a มลภาวะ and มลพิษ at the lake. This is called a lake or the river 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 or lake.
ไหน
This is a river or lake.
เอ่อ lake นะ
River lake is ทะเลสาบ
ริเวอร์อะไร ริเวอร์ที่ไหนอะ ริเวอร์นั่นแม่น้ำ
นั่นไงพี่ขิง เดินของเขาอยู่
ไม่ใช่
นั่นใครเนี่ย
อ่า
กินกินไข่ก่อนดีกว่า กินไข่กินไข่
ที่ถามเนี่ยกูควรตอบว่าอะไร
ถ่ายรูปส่งไป
มันไม่รู้หรอก
รู้
กูบอกตรงที่ขายกระทงมันก็ไม่รู้
รู้ มันอาจจะยังเอ๊ะมันไม่รู้ได้ไงวะ ถ่ายรูปกูส่งไป แกะไข่ด้วย เต็มตลิ่งเราทั้งหลายชาตินี้
กูซื้อไข่
วันลอยกระทงอร่อยสุดๆเลยนะเว้ยไข่ปิ้งเนี่ยที่มึงเคยคิดจะทำอ่ะ
เออ
แต่ว่ามึงไม่ได้ทำอ่ะเพราะอะไรวะ
นั่นสิ
เพราะว่าสอบเหรอไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าขี้เกียจ
ใช่แล้วขี้เกียจแต่มันทำง่ายนะ ว่าบางทีกูรู้ว่าตรงนี้คือที่ไหน อืม ตะวัน ไม่ใช่ ตะวัน ไม่ใช่หรอ
มันไม่ใช่ตะวัน
ไม่ใช่ตะวันเหรอ
ตะวันก็มากับไม่ตะวันไปบ้านยิงพลอยแล้ว
อ่ะ
วันนี้
อืม It's a very good egg. I I never eat I before. ซื้อมาโชว์เลย
อีกระเทยไปเรียน
รอบอกให้ก็อย่าอย่าอย่ามลภาวะมลพิษ ถ่ายรูปกูทำไมถ่ายคลิปอะไร
แต่คลิปทำไม
อย่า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 ลอยกระทงอย่าซื้อกระทงมันเป็นมลพิษแอนมลภาวะ You don't shoot to buy it. อืม อันนี้นะครับผมเราก็จะมา walk นะครับ ก็วันนี้จะมาตามล่าหาแฟนปอน แฟนปอนไปไหนไม่รู้ เราจะเจอแฟน
เราอ่ะ
แน่นอนคุณแน่นอน
ใช่เปล่า คุ้นๆอ่ะ
คุณเลยคุณเลย
แล้วพี่ พี่อะไรนะพี่ปั้นอ่ะ
ไอ้ปั้นเหรอ
เออ
ไม่มามันหนีกลับบ้านไปแล้ว
ลูกปั้นไม่มาด้วย
เออไปแล้วบ๊ายบาย
ไปหาสาวหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้อง
ไปแล้วครับ เดินถ่ายรูปรอบงานเลยนะ
<laughs> สบายแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้เอาเข้าบรรยากาศ อยู่กับ เค ที ซี
เออ เราจะมาหาแฟนเก่าปอนปอนจะมาหาแฟนในงานลอยกระทงจะเจอหรือเปล่า
ไม่เจอไม่เจอ นี่นะครับผมคนผิวดำคนผิวดำ
หัวก็ล้นยังจะมาลอยกระทงกับแฟนเก่า เขาก็จะเอาแฟนมาเยาะเย้ยมึง
แบบนี้นะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหน recording recording
แฟนเก่า เบียดเบียด
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรกันอ่ะ
เป็นไรเป็นไร เหงาให้มึงอ่ะเบียดเบียด
ปีโก้ยา
ใช่
อุ้ยปีโก้ยาครับพี่
ฮะ
ปีโก้ยาครับ
หกตัว ตอนนั้นยิงกันไป ขาวๆอ่ะ
เฮ้ยกูไม่เห็นปอน กูไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
ก็ไปดี
ชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทง
กูไม่อยากคุยแล้ว
กระทงกันแล้วขอเชิญน้องแค่ออกมาลำวง
ดูพระจันทร์โคตรสวยอะ
ตอนนี้นะครับทุกคนพระจันทร์มีอาการที่ กูว่ากูเคยเจอสวยกว่านี้ มันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่
เราก็ดูวันนี้ไง
ก็ตอนนี้ก็จะมารีวิวอาการอกหักของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนของผมนั้นมีอาการอกหักขั้นรุนแรงเนื่องจากโดนแฟนปฏิเสธ As you know โดนแฟนปฏิเสธ และตอนนี้ he is กำลัง going to his father หรือพ่อนั่นเอง he
กลับไป
he
บอกพ่อ
อะเอาเพื่อนไปส่ง เอาเพื่อนไปส่ง
ทำไมกูไม่ไปทางนู้นวะ
กูก็ไม่รู้
ทางนู้นดีกว่าเถอะอ้อมเถอะ
เอา
อ้อมก่อน
ไปไหน
รถมันเยอะไอ้เหี้ยข้ามไม่ได้
ก็พ่อมึงอยู่นี่
ต้องอ้อมมาเข้าทางนู้นไง
อ้อมอะไรเนี่ยเข้าได้ เนี่ยไอชีพโผล่มาแล้วเนี่ย
จอไหนวะเนี่ย
ไม่บอก
ลอยกระทงกันแล้วไปมีที่หลอดปะฮะไม่มีที่หลอดปะ
ทำไมไม่โฟกัสวะ ตอนนี้ he กำลัง go to his father his father said you know that his father เนี่ยปอนกำลังเดินกำลังปอนไปส่งที่กับพ่อนะครับผม
รอ รอ รอสาวมั้งไม่รู้อะ ก็เอา ไม่มีหรอก
จวบนี่ครับ ผมส่งเข้าถึงมือพ่อเรียบร้อยแล้ว เขากำลังขึ้นรถไปแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บ <laughs> แล้ว how is going now? We
นั่นสิ
gonna eat เอ่อไข่ปิ้งไข่ปิ้งเอ่ออะไรอะไรนะปิ้งอ่ะปิ้ง
ไอ
fried egg เหรอ ไม่ใช่มันไข่ดาว
ไม่ใช่ ปิงก็
ปิ้งปิ้งปิ้งภาษาอังกฤษอะไรวะ
นั่นแหละ อะไรกิวอะย่าง
เออ grill
นั่นย่าง
egg grill <laughs> grilling eggs. We going to eat the grilling eggs at the เอ่องานลอยกระทง in in uh in uh หนองพานหนองพานหนองพานอะไรวะ หนองพานสวนสาธารณะอะไรวะหนองพานหนองพานสวนสาธารณะหนองพานนั่นแหละ ก็เรากำลัง going to
กูลืมได้ไงวะ
หนองพาน
ปาร์ค
เออหนองพานปาร์คปาร์คหนองพานนั่นแหละ We are going to eat some some grilling egg. Yes sir, there's some grilling egg, and we go together with with uh, my friend. And how we get test with a frying egg.
แต่เล่นอันนั้นน่ะ
นั่นแหละ
ที่มันโยนขึ้นเมื่อกี้
มึงจะซื้อเหรอ ตังค์ก็ไม่มี
ได้ สแกนได้
มึงคิดว่าไอ้ร้านนั้นมันจะสแกนให้มึงเหรอ แต่เหลืออะไรละยังเต็มอยู่ ไข่ปิ้งอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม โอเคเยี่ยมยอดน้องมึงมาไหมเนี่ย
ไม่มา
ไม่มา
น้องกูกลับกับรถไปแล้ว
ใช่เหรอ ทำทำไมอ่ะ มาได้ยี่สิบห้าปะวะ ว้ายปู
มึงทำอะไร
หยิบพี่หน่อย Thanks a lot bro. เอ่อเอาไข่ปิ้งไม้หนึ่งครับ หนักจริงๆ โพตอนนี้กี่โมงละ โอเค แต่ยังยังไม่เจอไอ้ฟิล์มเลยนะ
เออ
บ้ามันจะรอเราอยู่หรือไง ไม่คิดว่าเราไปขี้มั้งไงงั้นน่ะ
ขี่บ้าเลย
เดี๋ยวเราเจอบักกล้องแล้วนะ
เห็นไหม
เฮ้ย
แล้วกับข้าวเหนียว
หืม
มึงก็ไปถ่ายอย่างอื่นดิมาถ่ายอะไรกูเนี่ย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายตอนนี้นะครับ
โอ้ยน่าสนใจ
เอ่อ we are getting together with the Mac. Yo yo yo.
Yeah yeah I'm my
and and
and my girlfriend.
his girlfriend, her name is ข้าวเหนียว
Yeah yeah เขาสวย
ข้าวเหนียว
เขาสวย
โอ้ข้าวสวย
ดอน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 
โอเคโอเค
เออไอ you เออ you จะไปไหนต่อเนี่ย
เดินเล่นหาไอ้ฟิล์ม
ไอฟิล์มมาแล้วเหรอ
ฮะ
ไอฟิล์มเหรอ
ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย
เออกูต้องกลับกับมันเนี่ยรู้ป่ะ
ฮะ
กูต้องกลับกับไอฟิล์ม
ทำไมอ่ะ
ก็มันชวนกูมา
เอาเหรอ
กูต้องมันบอกว่าไม่กูไม่ต้อง
โอเคโอเค
นู่นนู่นกลับไอ้น้ำฝน
ไหนไหนไหน
นู่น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 
ก๊อฟก๊อฟมันเพิ่งขับรถออกไปทำไมกูเจอมันอีกแล้ว ไปป่ะ
ว่ะ
หยุดคุยกับพี่ขิงได้แล้ว And now we get to walk in the golf and the phone
ไหน
and cool.
เฉลิมวุฒิ
<laughs> Yes sir. His name is Off. His nickname.
เออ ออฟไลน์
แน่นอน sure. วับวับวับมาเปิดร้านซูชิเหรอ
เออ
โอ้ยต้องอุดหนุนแล้ว
ไป
ไอ้เจี๊ยเปิดร้านซูชิ And now we get together with my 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 gay my gay friend. His name is Coffee Lee. And this is his girlfriend.
It's it's my camera.
Not your camera. It's a school camera.
It's it's my camera.
You you can no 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 no. <laughs>
It's mine.
No no it's not your camera. Your camera is broken at your home.
No no.
You can't arrest me. Uh, I you see uh, my friend. His name is Film and J Pop.
เกผม
Where Where is him?
No no. I I don't I don't see.
Oh, not good, not good. See you later.
Fuck you.
Fuck you.
Fuck you too.
What's your name? กูเมื่อยจริงๆนะเนี่ย
ถือไปถือไปจนกว่าจะแบตจะหมด
กูจะได้ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
สาดแบตดิ
ฮะ
เปิดแบต
มึงว่าศาสตร์แปดกับเปิดนี้ไหนแบตหมดไวกว่า
เปิดอันนี้
ใช่เหรอ
ไม่กลัวสาดแบต
อาจจะ แล้วถ้ากูเปิดแฟลชไปแล้วก็ถ่ายคลิปไป
นั้นก็
เหรอ บิม จบ The camera is isn't focus as me and I break the egg all
ก็
เนี่ยร้านไอเจีย
เอาวะ
ฮะมึงจะกินเหรอ
ไม่เอายัง
ไม่เอาดีละกูก็ไม่กินเอาเล่น <laughs> ร้านเพื่อนร้านเพื่อนยังไงก็ต้องอุดหนุน
เดี๋ยวก็ค่อยมากิน
มันไม่โฟกัสด้วยจริงๆนะเนี่ย
แต่มันเท่นะ
กูไม่เจอจริงๆนะ
เจอใคร
ไอ้ฟิล์ม ทายซิว่าเราเจอใคร Yo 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 and now we met uh เป็กอมโชค เป็กซักโชค
เหี้ย ฮะฮะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เป็กซักโชค
ไม่มีไม่มีไม่มี อันนี้ถ่ายถ่าย
Are you
vlog อยู่เหรอ
Yes yes are you have a crush on my sister?
No no no.
His name is me.
No no no.
Are you sure?
Sure sure.
Yeah. Are you want to see the ping pong show at the Papia?
No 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 never never.
I I I know from the uh.